มีใครที่รอคอยวันลอยกระทงอยู่ไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ วันนี้ชนัดดาพาทำจะพามาทำกระทงขนมปังกันนะคะ จะเป็นกระทงที่รักโลกค่ะ
วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีขนมปังแล้วก็ไข่ขาวนะคะนำขนมปังจำนวน 4 แผ่นมาหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ
จากนั้นก็นำแก้วมากลิ้งบนขนมปังนะคะทำให้ขนมปังแบนๆค่ะทำแบบนี้นะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ไงคะ ขนมปังก็จะแบนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไข่ขาวมาทาบนปลายขนมปังฝั่งนี้นะคะ ตามภาพได้เลยค่ะ ทาให้มันทั่วๆปลายขนมปังนะคะ ถ้าหากว่าทาไม่ทั่ว มันก็จะไม่ติดกันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาจับกลีบค่ะ จะเป็นทำเป็นกลีบคล้ายๆกับใบไม้เลยนะคะ
กดลง
ตรงปลายที่เราจับกลีบนิดนึงนะคะ มันจะได้แน่นๆนะคะ จะไม่ได้หลุดออกจากกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 4 กลีบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง 4 กลีบนะคะ อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ เรามาทำกลีบในแบบที่ 2 กันต่อเลยนะคะ คราวนี้เราจะทำกลีบที่แบบตั้งชูขึ้นมานิดนึงนะคะ จะพับตรงกลางเข้าไปลึกๆนิดนึงนะคะ มันถึงจะตั้งชูขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำกลีบข้างๆเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูนะคะว่ากลีบเขาตั้งชูไหม ก็ได้อยู่เนาะ เราจะทำกลีบแบบนี้ทั้งหมด 4 กลีบเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำฐานกระทงกันต่อเลยนะคะ โดยใช้ขนมปัง 2 ชิ้นมาวางซ้อนกันค่ะ ทำตามภาพได้เลยนะคะ อย่าลืมทาไข่ขาวบนขนมปังทั้ง 2 ชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็วางทับซ้อนกันไปแล้วก็กดลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเรามาวางกลีบแรกกันเลยนะคะ กลีบแรกเราจะใช้ใบไม้ที่เป็นแบนๆนะคะ วางทั้งหมด 4 ด้านเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ส่วนชั้นที่ 2 เราจะใช้กลีบที่เราทำตั้งๆไว้นะคะ มาวางสับหว่างระหว่างกลีบแรกกันค่ะ ให้วางกลีบที่ 2 ตามภาพเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ถ้วยนะคะในการวางทับซ้อนลงไปค่ะ เพื่อให้มันหนักนะคะ แล้วก็กลีบไม่แตกออกจากกันด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเข้าหม้ออบลมร้อนเลยค่ะ ใช้ไฟอยู่ที่ 160 องศา ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีค่ะพอครบเวลาแล้วเราก็ออกมาเช็คนะคะ ว่าเนื้อขนมปังของเราแข็งแล้วหรือยังนะคะ โดยปกติจะเอาเข้าไปอบอีกประมาณ 6-7 นาทีนะคะทำให้เนื้อขนมปังเราแข็งขึ้นค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาดูกันค่ะ สวยงามไหม ขนมปังแข็งกำลังได้ที่เลยนะคะ โอเค ก็ได้อยู่เนาะ ได้อยู่แปลว่าได้ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะให้กระทงนี้อยู่ได้นานๆนะคะ เราก็ควรจะอบให้มันแห้งๆนะคะ โดยฐานของกระทงด้านล่างจะยังไม่แห้งนะคะ จะเอาเข้าไปอบอีก 5 นาทีค่ะ พอครบเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็ออกมาเช็คนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอใช้เนาะ ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ